สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald นะครับ ต่อมา เมื่อตอนที่ฉันกลับมาหาทีโอดอร์ฉันก็เลยหยิบอะไรบางอย่างมาด้วย ชิ้นส่วนพวกนี้ฉันกำลังเอาไปอยู่ พวกมันเหมือนกับสิ่งที่พ่อของฉันทำเลย พวกมันดูเก่ามาก แต่ตอนที่เขากำลังทำขึ้นมาตอนที่เขาอยู่คนเดียว เขาคิดว่าไอ้สิ่งของพวกนี้น่าจะมีลักษณะเฉพาะตัว ฉันต้องการพวกมันทั้งหมดเลย ฉันต้องการเข้าใจมัน นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ เออคือ เธออยากจะบอกว่าพวกเราต้องไปหาอีกรอบเหรอ <laughs> เธอได้เข้าไปบ้านพ่อของเธอจากชิ้นส่วน เข้าใจแล้ว ชิ้นนี้ ตลกดีเนี่ย อะไรหรือ ฉันก็สงสัยมานานเหลือเกินนะ ว่าชิ้นส่วนนี้พ่อของฉันไม่ได้เป็นคนทำ มันดูเหมือนมันไม่เหมือนงานของเขาเลย Afton หรือ มันเขียนว่า Afton william afton เป็นหุ้นส่วนเก่าของพ่อฉันเอง หรือว่าชื่อจริงของเดฟนั้นหรือ ฉันคิดว่าเขาเป็นแค่หุ้นส่วนของร้านเฟดดี้นะ ฉันเดาแล้วว่าเขาต้องมีอะไรมากกว่านั้น เขาตายแล้วนะ แต่ว่ามันเหมือนพวกเราจะถามคำถามเขาเกี่ยวกับนักฆ่าคนใหม่อ่ะ เป็นหุ่นยนต์ที่เขาสแตมป์ชื่อเอาไว้บนชื่อของเขา พวกเราต้องสืบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ มันมีศพอยู่สองศพนะ ที่พวกเราเจอ แล้วศพทั้งคู่ก็ถูกฆ่าโดยไอ้สิ่งอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ใต้บ้านของเธอ สามศพนะ เออครับครับ ชาลีมีบางสิ่งหรือเปล่าที่เธอยังไม่ได้บอกพวกเราอีกอ่ะ ฉันกำลังเครียดนะ ฉันต้องรู้เรื่องนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก จอห์น มีเหยื่อคนหนึ่งมันหน้าตาคล้ายฉันเลยอะ แล้วถ้าเกิดฉันพยายามที่จะโถชาลี ฉันหมายถึงเธอหน้าตาก็ไม่ได้คล้ายฉันหรอกนะ แต่เคพูดว่ามันน่าจะเป็นเด็กจากมหาลัยมั้ง ผมดำดำ มีคนหนึ่งอะที่เป็นเหยื่อของสองคนที่แล้วอะไอคนนั้นเป็นผู้ชายแล้วก็ เออมันก็แค่เรื่องบังเอิญละมั้ง ใช่ นั่นแหละ มันต้องมีบางสิ่งดิที่เชื่อมต่อกันระหว่างบุคคลคนอื่น งานสถานที่ หรือไม่ก็อะไรก็ตาม แล้วเรื่องศพที่เราเจออะพวกเราเจอที่ไหนบ้าง เออเจอสามที่อ่ะ อยู่ในทุ่งหญ้าหมดเลย หับไปไม่กี่ไมล์เอง อันแรกเจอแถวๆถิ่นไกลๆตรงเฮอริเคน และเด็กผู้หญิงที่เจอวันนี้ก็ถูกทิ้งเอาไว้ถนนระหว่างเฮอริเคน แล้วก็ตรงนี้ บ้านของเด็กผู้หญิงที่เคให้ที่อยู่ฉันมาก็อยู่ตรงนี้ ของคนอื่นๆ อันนี้ของคนแรก ตรงนี้ ของคนที่สาม ไอ้นี่อะไร มันคือประตู แต่ประตูอะไร เออแล้วมีสิ่งไหนไหมที่ฉันกำลังตามหาอยู่ หรือถ้าเกิดฉันไม่รู้ หรือฉันจะหายังไง มันก็แค่สัญลักษณ์อะไม่เอาน่า มีสมาธิหน่อย พวกมันเหมือนกันหมดเลยนะ จากระยะทางที่ผ่านมา หมายถึงอะไร พวกมันขยับในระยะทางแล้วก็เส้นทางที่เหมือนกัน ที่ซึ่งฆ่า ใครฆ่าใครหรือ เออพวกเราแค่กำลังคุยกับหนังที่เราดูกันเมื่อคืนนี้อ่ะอ๋อโอเคโอเค รู้แล้ว ชาลี เอาแผนที่มาทำอะไรอ่ะ เธอบอกนายหรือ พวกเราไปร้านเฟรดดี้มาเมื่อวานเนี้ย โอ้โห สนุกมากเลย ชาลีจำไม่ได้เลย เออฉันคิดว่าน่าจะยุ่งกับของผู้หญิงซะอีก ฉันก็อยากจะบอกเธอหรอกนะ มีหุ่นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ที่ซึ่งกำลังฆ่าผู้คนได้ออกมาอีกแล้ว เออแล้วเอาแผนที่มาทำอะไร เรามาหาอะไรกันเนี่ย อ๋อ ได้ยังไงเนี่ย แล้วพวกมันมาจากไหนลาเฟตตี้หรือเปล่า ไม่ ไม่ใช่ลาเฟตตี้ พวกมันมาจากบ้านพ่อของฉัน พวกเราคิดว่า แต่ว่าเขาไม่ได้สร้างมันนี่ หรือไม่ก็เจ้าเดฟ หรืออาร์ตัน หรือชื่ออะไรก็ตาม เธอหมายถึงอย่างนั้น โอเค โอเค ฉันรู้แล้ว ตอนที่ฉันอยู่ร้านเฟตตี้ครั้งสุดท้าย จำได้ไหม เมื่อปีที่แล้ว ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ เออ คือ ฉันก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกไง คือไม่อยากให้ทุกคนไปเสี่ยงไง ใช่ ยกเว้นฉัน เออ แล้วทำอะไรต่อ คือมันห่างกันแค่สามไมล์เองแต่ละที่อ่ะ ไอ้นั่นคือบ้านพ่อของฉัน ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ข้างนอกและฆ่าคน มาจากสามที่ พวกมันต้องออกมาเมื่อพายุได้พังกำแพง เจสสิก้า ตอนที่พวกเราอยู่ที่นั่น ตอนที่เปิดหลุมศพ แล้วก็เจอห้องซ่อนเอาไว้ มีหุ่นยนต์สามตัวออกมาจากที่นั่น ถ้าเกิดพวกเราเดินตามมาแถวๆนี้ พวกเราลองขีดเส้นตรง ที่นั่นเป็นมหาลัยหรือ ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนฉัน แต่ว่ามันน่าจะเหตุบังเอิญ คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ฮะฮะฮะยังไม่เข้าใจหรือ ก็ฉันไง พวกมันมาหาฉัน พวกมันจะฆ่าฉัน พวกมันจะเดินแค่ตอนกลางคืน ฉันหมายถึง พวกมันเดินไม่ได้ตอนกลางวัน ดังนั้นพวกมันก็จะหาสถานที่ที่จะฝังตัวเอง จนกระทั่งถึงเวลาตกดิน ถ้าเกิดเธอถูกต้อง และถ้าเกิดมันจะมาหาเธอ ตอนนี้พวกมันก็น่าจะรู้ พวกมันจะมาหาเธอ ถ้าเกิดเธอเดาถูกต้อง และถ้าเกิดพวกมันจะมาหาเธอ ตอนนี้พวกเราก็รู้แล้วว่าพวกมันจะมา และถึงตรงนี้ พวกเราก็เดาได้แล้วว่าพวกมันจะไปที่ไหนต่อ ไอ้พวกนั้นอยู่ข้างนอก แล้วก็ตอนนี้ถูกฝังไว้ในบ้านใครสักคนหนึ่ง แล้วก็พวกมันจะออกมาเมื่อถึงเวลาตกดิน ขอเดานะ เส้นทางพวกนี้ พวกมันจะไม่มาหาเธอที่หอพักใช่ไหม แต่พวกมันก็ยังคงฆ่าอยู่นะ ยกเว้นแต่พวกเราจะหามันเป็นอันดับแรก แล้วก็หยุดพวกมัน โอเค แล้วพวกเราจะไปที่ไหนกันนะ พวกเรามีเวลาไม่มากแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ